นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายป
เนี่ย
รเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัย
เข้าแล้ว ลา เนี่ย ตรงนี้
ยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณิธ
แล้วก็ แล้ว
รณี
ปรับ
อุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไร
ถ้าผมเปิด
ไส เสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตา